มิงมิงมาแล้วจ้า
ป๊า
ว่าไงแม่
ป๊าได้อะไรมานี่มันมีแต่ลูกอมทั้งนั้นเลยเดี๋ยวลูกก็เห็นหรอก
ไม่เป็นไรหรอกแม่ป๊าแอบกินดูหรอก
นี่เดี๋ยวมิงหมิงก็เห็นเดี๋ยวมิงหมิงก็ขอกินป๊าลูกเล่นอยู่นะเนี่ย
แม่ป๊าป๊าถืออะไรอยู่ที่มือน่ะเราไปดูดีกว่า ป๊าป๊า
อะไรลูก
ป๊าป๊าถืออะไร
ป๊าถือลูกอมทำไมอ่ะ
ขอกินอันนี้หน่อย
พี่หมิงพี่หมิงเล่นอยู่ไม่ใช่หรอ แล้วหนูจะมาขอป๊าป๊าไปกินได้ยังไงทั้งเล่นทั้งกินมันไม่ได้นะ
แต่ลูกเล่นเสร็จแล้ว
มั่นใจว่าหนูจะไม่ไปเล่นอีกนะ
อืม
ไม่งั้นน่ะมันอันตรายนะป๊าจะบอกให้หนูทั้งกินทั้งเล่นน่ะ ตัวเนี้ยมันจะติดคอได้นะลูกอมอ่ะพี่หมิงเคยดูไหมในข่าวอ่ะ ก็นั่นแหละมันอันตรายมากป๊าไม่อยากให้กินเลย
นะลูกจะไม่เล่น
มั่นใจ
จ้ะ
ไม่โกหกป๊านะ อ่าโอเคโอเคให้ก็ได้
ป๊าป๊าบอกว่าไม่ให้กินทางเล่นไม่เชื่อหรอกกินดีกว่า ไม่ใช่ของง่ายอุ้ยได้สไลเดอร์
นี่พี่หมิงมันจะดีหรอป๊าป๊าเตือนแล้วนะพี่หมิงว่าอย่าว่าอย่ากินอย่าเล่นถ้าจะกินอ่ะก็คือกินแต่ถ้าจะเล่นก็คือเล่น
งั้นจะดูปากลูกก่อน
อุ้ยไม่มีแสดงว่าพี่หมิงกินหมดแล้วถ้างั้นอ่ะพี่หมิงก็เล่นเลยปะ
Let's go.
โหพี่หมิงเล่นสไลเดอร์นานแล้วว่าหนูไม่เหนื่อยบ้างหรอพี่หมิงไปนั่งพักก่อนไหม เฮ้ย เฮ้ย ป๊าป๊าเนี่ยพี่หมิงเป็นอะไรอ่ะพี่หมิง เฮ้ยพี่หมิงพี่หมิงเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยเห็นไหมแม่บอกหมิงหมิงแล้วว่าอย่าอย่ากินถ้ากินแล้วอ่ะหนูก็ต้องนั่งกินดีๆอันนี้อุ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่ไปบอกป๊าก่อนป๊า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 
อะไรแม่
แย่แล้วตอนนี้ลูกอมติดคอพี่หมิงป๊าป๊ารีบไปช่วยพี่หมิงเร็ว
พี่ว่าแล้วพี่หมิงนะพี่หมิง พี่หมิงพี่หมิงเป็นยังไงบ้าง
หายใจไม่ออก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูยังจะมาโกหกป๊าอีกอาปากสิ หุยไม่ได้แล้วแม่
ป๊าป๊ารีบๆช่วยพี่หมิงเร็ว
ต้องรีบช่วยลูกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครมา
เอ้ยเห็นไหมนี่ไงป๊าป๊า
เฮ้ย
ลูกอมนี่ไงเห็นไหมอ่ะป๊าป๊าบอกพี่หมิงแล้วใช่ไหมว่าเวลากินอ่ะก็คือกินดีๆแต่ถ้าเล่นอ่ะหมิงหมิงก็ต้องเล่นไม่ใช่ว่าทั้งกินทั้งเล่นอ่ะเดี๋ยวมันจะทำให้หมิงหมิงอ่ะ
อุ้ย
ตุยได้นะรู้หรือเปล่าลูก
ป๊าบอกพี่หมิงแล้วใช่ไหมว่าถ้าพี่หมิงจะเล่นน่ะพี่หมิงอย่ากินไปด้วยมันอันตรายเป็นยังไงล่ะ ไม่เคยฟังเลยโกหกแม่ด้วยใช่ไหม
กลัวป๊าป๊ากินหมดเลย
ลูกจะมากลัวป๊ากินหมดทำไม ป๊าไม่ได้ จะกินหมดขนาดนั้นหรอกป๊าก็เหลือไว้ให้ลูกนี่แหละ แต่ป๊าแค่จะบอกว่าเวลาเล่นน่ะอย่าเอาขนมหรือว่าของกินน่ะกินไปด้วยมันอันตรายมันจะติดคอ
ก็ลูก ป๊าป๊า
ครับถ้าน้องๆอ่ะไม่อยากเกิดอันตรายเหมือนน้องมิงหมิงอยู่ในคลิปเนี้ยอยากกินไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ bye bye บุยบุย
บ๊ายบายบ๊ายบาย